ฉันเคยไปวัดโคกสยองที่อุบล รู้ไหม ที่ศาลานั่นน่ะ เฮี้ยนสุดๆ เล่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีคนเจอศพผู้หญิงกับลูกน้อยถูกทิ้งไว้ตรงนั้น ใครๆก็ว่า โดนฆ่าแล้วเอามาทิ้ง ฉันไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง คืนนั้น ฉันกับเพื่อนไปถ่ายรูปกันที่วัด พอดึกๆ อากาศเริ่มเย็นยะเยือก จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แว่วๆ มาจากศาลา ตอนแรกคิดว่าหูฝาด แต่เพื่อนฉันก็ได้ยินเหมือนกัน แม่ แม่จ๋า เสียงเล็กๆ นั่นดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันขนลุกซู่เลย เราตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ศาลา เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ กลับไม่เจออะไรเลย เพื่อนฉันหน้าซีดเผือด บอกว่าเห็นเงาเด็กมองมาที่เราด้วยสายตาเศร้าสร้อย เหมือนกำลังตามหาใครบางคน ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า วิญญาณแม่กับลูกยังวนเวียนอยู่ที่ศาลานั่นแหละ เด็กน้อยยังไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว ยังคงร้องเรียกหาแม่อยู่ตลอด ถ้าใครไปแถวนั้น ลองตั้งใจฟังดีๆ บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงนั้นได้ด้วย เสียงที่แสนเศร้าของเด็กน้อยที่ตามหาแม่ในปรโลก